Win เดียวทุกคน win เดียว win เดียวตั้งใจเย็นเลยเว้ยอย่าประมาทอย่าประมาทขออย่างเดียวอย่าประมาท win สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย map นี้มึงลองเล่นป้าไม่เคยเล่นมึงพุ่งไปขวาเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงสไลด์ปุ๊บแล้วมึงพุ่งไปขวาเลยอ่ะ MP7 มันจะขึ้นหลังคาเว้ย
นะพุ่งไปขวาคืออะไร
ไปไม่ไปขวาเดี๋ยวไหลไปเลยปล่อยกลางอ่ะ
Tem dinheiro, MT?
Tem.
Pega o pé lá em cima, viado.
Peguei baixo aqui.
Ó, tropa, você é do meio.
Bora, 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 bora.
Consegue pra Winchester? Upei, upei, upei.
เดี๋ยวมันจะต่อหัวขึ้นข้างบนเว้ย
ขวาสองขวาสอง
เนี่ย มาต่อแล้วมาต่อแล้ว
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
ยิงไอ้บอลมาดิยิงไอ้บอลมาดิ
Será que dá?
40.
Agora passou esse cara negativo, eu acho, velho. Eu tô atacando bomba aqui,
Não vi dentro, não vi dentro.
Não dá vida, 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 vida. Tem vida, vida, puxando em cima.
Peguei quatro.
Tá puxando aí, velho. Tá colado aqui, MT. Um tiro, um.
Geral.
ดาวอีกดาวอีกตัวเดียวตัวเดียวเจนเจนเจนทุกคน
Um tiro comigo,
Na base.
Um tiro outro embaixo, velho.
ดาวอีกดาวตัวเดียวตัวเดียวมาชุบกันมาชุบกันตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวที่ไหนเดียว
จำเดี๋ยว